สวัสดีหมดแล้วหัวน้ำ หืม หัวน้ำไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาตัวอ่อนลงไป จะได้ ไม่ต้องอันนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวจัดรังดีกว่า น้ำหวานปล่อยทิ้งไว้เงี้ย สวัสดีครับ ผมพรเพชรบุรีนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยว มาตีผึ้งนะครับ เจอไว้สองอาทิตย์แล้วครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาครับผมตอนนี้ ไปดูกันเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะครับ นี่ครับ ต้นจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นั่นครับผมรัง รังอยู่ตรงนั้นฮะ ก็รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ นี่ก็ต้นมันครับผม ก็พอขึ้นได้ขึ้นง่ายอยู่นะฮะ โอเคครับผม เตรียมของลุยเลยครับ ไม่รอช้า ของเตรียมหมดแล้วนะครับ นะครับต้นที่จะขึ้น ย้อนแสงนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันบนต้น ถึงแล้วครับผม อีกนิดเดียวถึงแล้ว ไม่รู้ว่ามีน้ำหวานไหมนะฮะ พอขึ้นได้ไม่สูงเท่าไหร่ ไปครับ ดูน้ำหวานกันดีฟ่า ต้องดันตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ตรงลกๆเนี่ยครับ ไป อยู่บนต้นแล้วนะครับ ตัวอ่อนดีนะครับผม แต่ว่าหัวน้ำก็ สวัสดีหมดแล้วหัวน้ำ หืม หัวน้ำไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาตัวอ่อนลงไป จะได้ ไม่ต้องอันนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวจัดรังดีกว่า น้ำหวานปล่อยทิ้งไว้เงี้ย เอ้ยตัวอ่อนสวยนะฮะ นี่ ก็ตัวอ่อนนี้ไม่ได้ขายนะครับผมเดี๋ยวก็ใครอยากกินก็มาเอาฮะ ก็ โอเคครับผม เหลือน้ำหวานหน่อยๆหนึ่ง เอาไว้ให้มันกินกันครับ มีหน่อยเดียว ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับไปแล้วครับ